นายพันนี่มีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง มีภรรยาชื่ออารี มีลูกสาวชื่อไข่มุกอายุได้สามขวบกำลังน่ารัก มีบ้านอยู่ตรงกันข้ามกับ บ้านของนายชิน นายชินนะมีลูกชายสองคนอ่าภรรยาเขาชื่อเอ มีลูกชายสองคนชื่อ อั้นกับโออ่า ลูกของชินก็เรียนอยู่ชั้นประถม ทั้งสองบ้านก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีกันมาเรื่อยๆไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน บ้านนายชินเนี่ยชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาไว้สี่ตัวอ่า โดยที่นายชินกับเอซึ่งเป็นภรรยานี่ก็จะช่วยกันอาบน้ำให้หมาทุกวันอาทิตย์ที่หยุดงาน ทั้งสองทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็ทำงานที่เดียวกัน ส่วนนายพันนี่รับเหมาก่อสร้าง อารีซึ่งเป็นภรรยาก็เลยสบายอยู่บ้านเลี้ยงลูกคอยส่งลูกไปเรียนอนุบาล อารีจะขับรถเก๋งไปส่งไปรับลูกทุกวันฐานะก็อยู่ในขั้นที่ดี ส่วนครอบครัวของชินเนี่ยฐานะจะด้อยกว่า ต้องขับรถเครื่องซ้อนกันสองคนไปทำงาน ลูกก็ไปรถรับส่งของโรงเรียน ชินนั้นจะกลับบ้านค่ำพอกลับค่ำนี่อารีซึ่งบ้านอยู่ใกล้กันนี่ก็มักจะทำข้าวผัดข้าวต้มหรือว่าผัดซีอิ๊วผัดมักกะโรนี ไปเผื่อลูกเขาคืออ้นกับโอให้กินรองท้องกว่าพ่อกับแม่จะกลับ มีอยู่วันหนึ่ง ไข่มุก ลูกของนายพันเนี่ยเห็นหมาในทีวีก็ร้องอยากได้ แม่ก็บอกว่าถ้าพ่อกลับมาบ้านเมื่อไหร่จะให้พ่อไปหาซื้อให้ ไข่มุกก็ตั้งใจรอพ่อพูดถึงแมวทุกวันนายพันเนี่ยจะกลับมานอนบ้านครั้งหนึ่งก็ อืมราวๆอาทิตย์หนึ่งเพราะว่ารับงานต่างจังหวัด อารีก็โทรคุยกันนายพันบอกว่าลูกอยากจะคุยด้วย เมื่อไข่มุกคุยกับพ่อก็บอกพ่อว่าหนูอยากได้แมวมาเลี้ยง พ่อก็รับปากจะหามาให้ พอดีที่แคมป์คนงานมีแมวมาคลอดลูกไว้ตั้งห้าตัว นายพันก็คิดว่าจะเอาตัวผู้มาเลี้ยงซะสองตัว คนงานแก่ๆคนหนึ่งที่ทำงานกันนายพันมานานก็ถามว่าจะเอาแมวไปไหน พันก็บอกว่าจะเอาไปเลี้ยงลูกสาวอยากได้ ลุงก็บอกว่าโบราณเขาถือนะเขาว่าแมวออกลูกห้าตัวหมาออกลูกหกตัวนี่เขาห้ามเลี้ยงนะครับ แมวห้าหมาหกนี่เลี้ยงแล้วจะมีแต่เรื่องแต่ราวไม่ดี ต้องปล่อยวัดนะครับลุงแกบอกอย่างนั้น นายพันก็หัวเราะไม่เชื่อหรอกเฮ้ยอะไรลุง เขาก็แค่พูดให้มันคล้องจองกันเท่านั้นแมวห้าหมาหกอ่าว่าแล้วนายพันก็เอาลูกแมวที่กำลังซนเพิ่งจะหย่านมแม่ ใส่ลังใส่รถไปบ้าน ไข่มุกก็ดีใจที่เห็นพ่อเอาแมวมาให้แมวเป็นสัตว์ช่างประจบมันก็ทำให้อารีซึ่งเป็นแม่ของไข่มุกเนี่ยรักมันมากเลี้ยงดูอย่างดี ทีนี้อ้นกับโอ อ่าซึ่งอยู่บ้านตรงข้ามกันก็มาขอดูก็ชอบ กลับไปบอกชินผู้เป็นพ่อ ว่าอยากจะได้แมวมาเลี้ยงบ้างนายชินก็บอกว่าที่บ้านเรานะ่ะเลี้ยงหมาอยู่แล้ว เอามามันจะถูกหมากัดตายก็ได้เวลาเราไม่อยู่บ้าน แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เขาก็ไม่ชอบแมว ปรากฏว่าตอนดึกเนี่ย โอก็มีอาการหอบหืดหายใจไม่สะดวก นายชินก็รีบพาลูกไปหาหมอก็ต้องพ่นยาแก้หอบ หมอบอกว่าต้องหลีกเลี่ยงฝุ่นละอองต้องทำความสะอาดบ้านแล้วก็ให้ลูกปิดจมูกเวลาไปโรงเรียนแล้วก็ห้ามเล่นแมวเพราะอาจจะแพ้ขนแมวก็ได้ นายชินก็คิดว่าต้องเป็นแมวแน่ๆเลยที่ทำให้โอลูกชายนี่หอบ ก็เลยสั่งห้ามไม่ให้อ้นกับโอเล่นกับแมวอย่างเด็ดขาด เอซึ่งเป็นแม่ของโอก็ไปบอกอารี ว่าที่ผ่านมาเนี่ยขอบคุณมากนะที่เอาข้าวมาให้ลูกกินทุกวัน แต่ว่าต่อไปนี้ไม่ต้องเอามาให้แล้วนะเพราะว่าอารีน่ะเลี้ยงแมว จับต้องแมว อาหารที่นำมาให้อ้นกับโอนี่อาจจะปนเปื้อนขนแมวมาได้ ลูกๆนะแพ้ขนแมว ตนเองจะซื้อนมซื้อขนมไว้ให้ลูกเอง ที่ผ่านมาก็มีนมแต่ว่าลูกไม่กินเพราะว่าอารีเอาข้าวมาให้ทุกวัน แค่ขอให้อารีคอยช่วยดูให้อ้นกับโอนี่ปิดประตูรั้วบ้านให้ดีก็พอ อารีก็พยักหน้าเข้าใจคำพูดของเอ วันเวลาผ่านไปแมวก็โตเต็มที่อ่าแมวมันไม่ได้อยู่นิ่งนี่ออกไปโน่นไปนี่ แต่มันไปได้ไม่นานก็กลับบ้าน อารีจะขังมันก็สงสารก็เลยปล่อยตามสบาย แต่แมวมันก็แสนรู้ เวลาที่ไข่มุกกลับจากโรงเรียนมันจะเข้าบ้านมาคลอเคลียไม่ห่าง วันหนึ่งปรากฏว่าขณะที่อ้นกับโอนี่ ลงจากรถของโรงเรียน ก็เห็นแมวตัวสีเทาของไข่มุกนี่มันกำลังข้ามถนน อ้นเห็นก็กลัวรถจะชนมันก็รีบวิ่งไปจับแมว ก็คิดว่าจะพามันข้ามไปบ้านของไข่มุก อ้นไม่ทันเห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาด้านหลังก็เลยถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ล้มแต่ไม่เป็นไรมาก แต่ว่าตัวอ้นนี่แขนหักนอนร้องครวญคราง โอก็ยืนดูพี่ชายตัวสั่นร้องไห้ อารีกลับมาพอดีเมื่อรู้เรื่องก็รีบโทรเรียกรถพยาบาลทันที เมื่อชินรู้เรื่องก็โมโห บอกว่าลูกไปยุ่งกับแมวทำไมเตือนแล้วก็ไม่ฟัง แล้วก็ไปวิ่งตัดหน้ารถเขาอ่าคนขับเขาก็เจ็บ เราน่ะเป็นฝ่ายผิด ชินว่าอย่างนั้นอารีก็บอกว่าจะออกค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดแล้วก็จะให้ค่าทำขวัญด้วย ชินก็บอกว่าช่วงนี้งานยุ่งก็ลายาก ต้องออกงานมาเฝ้าลูกอารีก็บอกว่าเดี๋ยวจะเฝ้าเองกลางคืนจะจ้างพยาบาลเฝ้ากลางวันจะเฝ้าเอง แล้วตอนเย็นก็จะคอยดูโอให้ปิดประตูให้เรียบร้อย งานนี้พันกับอารีเนี่ยหมดเงินไปไม่ใช่น้อย แต่ว่าทั้งสองก็เต็มใจจ่าย อ้นรักษาตัวอยู่นานก็ออกจากโรงพยาบาลไปเรียนได้ตามปกติถอดเฝือกออกแล้ว แต่ว่ายังจะต้องเอาผ้าคล้องแขนไว้ กลับจากเรียนอารีก็จะเอาน้ำอุ่นมาแช่แขนให้ อ้นก็คอยยืดแขนให้จนกระทั่งยืดได้เกือบจะปกติอ่า เช้าวันอาทิตย์ เอโวยวายว่าเจอขี้แมวอยู่หลังบ้านข้างเครื่องซักผ้าชินมาดูก็ไปบอกอารีบอกว่าแมวมันมาถ่ายเลอะเทอะ อ่าอารีก็รีบเข้าไปทำความสะอาด นายพันก็เลยไปซื้อกรงขนาดใหญ่มาขังมันไว้ แต่แมวที่ไม่เคยอยู่ในกรงก็ตะกายกรงหาทางออกร้องเมียวเมียวทั้งวัน จนนายพันสงสารมันมันไม่ยอมกินข้าวกินอาหารแล้วก็อีกอย่างลูกสาวก็อยากจะอุ้มแมวเล่นกับแมวร้องห่มร้องไห้ นายพันก็เลยใจอ่อนปล่อยออกมา คืนนั้นที่บ้านชินก็ได้ยินเสียงโครมครามเสียงหมาเห่าเสียงแมวร้อง ปรากฏว่าหมามันขย่ำแมวจนตาย นายชินก็ร้องเรียกพันกับอารีว่าไอ้แมวตัวขาวนั้นมันโดนหมากัดตาย ส่วนไอ้ตัวสีเทานั้นหนีไปได้ นายพันก็รับแมวมาโดยไม่ได้ต่อว่าอะไรชิน พันเอาใส่ลังไว้จะเอาไปฝังที่ป่าข้างแคมป์คนงาน ส่วนไข่มุกลูกสาวเมื่อรู้ว่าแมวตายไปตัวหนึ่งก็ร้องไห้โยเยไม่ไปเรียนกอดเจ้าเทาแมวที่เหลืออยู่ไว้แน่น คืนหนึ่งอารีผู้เป็นแม่ก็ฝันเห็นเจ้าขาวที่โดนหมากัดตายมันมาเล่นกับเจ้าเทา ในตาของมันแดงก่ำ ไข่มุกก็ดีใจที่เจ้าขาวกลับมารีบไปอุ้ม แต่ว่าเจ้าขาวเอาเท้าหน้าของมันข่วนไปที่ใบหน้าของไข่มุกถึงกับเลือดสาด อารีตกใจตื่นก็รู้สึกใจคอไม่ดี พอถึงตอนสาย นายพันผู้เป็นพ่อก็โทรมาบอกกับภรรยาว่าคนงานเนี่ยโดนไฟดูดตายสองคนสายไฟรั่วขณะที่ช่างออกเหล็กอยู่คนที่อยู่ข้างล่าง เดินไปตรงที่มีน้ำขังเล็กน้อยสายไฟมันรั่วก็เลยโดนดูดตายคงจะต้องเสียค่าทำศพแล้วก็ต้องมอบเงินให้กับครอบครัวคนตายอีกก้อนหนึ่ง เย็นวันเสาร์ นายพันกลับมาบ้านก็คุยกับอารีว่าตั้งแต่เอาแมวมาเลี้ยงเนี่ยก็มีแต่เรื่องตลอด ก่อนจะเอามาคนงานก็เตือนว่าแมวที่ออกลูกห้าห้ามเลี้ยง คิดว่าจะเอาเจ้าเทาไปปล่อยวัดแล้วค่อยหาตัวใหม่มาให้ลูก อารีก็ตามใจ ดึกของวันนั้นก็ได้ยินเสียงปืนที่บ้านถัดไป อ่า ได้ยินเสียงปืนสองนัดแล้วก็เงียบไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าวันต่อมาก็มีนายทหารนายหนึ่งมาเรียก นายพันกับอารีหน้าบ้าน ว่าเขาเนี่ยได้ยิงเจ้าเทาตายแล้ว เพราะมันไปกระโจนใส่กรงนกแก้วตัวโปรดของเขาร่วงลงมา นายพันก็มองเจ้าเทาที่อยู่ในมือทหารยศใหญ่คนนั้นเขาโยนเจ้าเทาเข้ามาในประตูรั้วบ้านของนายพัน แล้วก็บอกว่าถ้าคิดจะเลี้ยงแมวแล้วปล่อยแบบนี้ก็อย่าเลี้ยงเสร็จแล้วก็เดินกลับไป อารีก็ออกมาดู ไข่มุกลูกสาวเห็นเจ้าเทาตายมีเลือดเกลอะกรังก็ร้องไห้ นายพันก็ปลอบลูกว่าเดี๋ยวจะหามาให้เลี้ยงใหม่แต่ไข่มุกบอกว่าไม่เอา จะเอา เจ้าเทาเท่านั้น นายพันต้องพาไข่มุกไปเดินห้างหาซื้อของเล่นให้ แต่ไข่มุกก็ไม่เอาในตามีแต่น้ำตาคลอเบ้าป้อนข้าวก็ไม่กิน ตกดึกไข่มุกก็มีอาการไข้พันกับอารีก็พาลูกไปหาหมอกลางดึก หมอให้นอนโรงพยาบาลเพราะว่าไข้สูง พันก็เลยไม่ได้ไปคุมงานโทรบอกลุงที่อยู่มานานให้ช่วยดูงานให้ด้วย บอกว่าลูกสาวป่วย อาการของไข่มุกหนักขึ้นเรื่อยๆหมอก็ตรวจอย่างละเอียดก็ยังสรุปไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร ตีสามของอีกวันไข่มุกก็ยกมือขึ้นไขว่คว้าร้องเรียกเจ้าขาวกับเจ้าเทาว่ามาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ เด็กหญิงร้องเรียกทั้งที่ยังหลับตาร่างเกร็งกระตุก นายพันก็กดออดเรียกพยาบาล พยาบาลและหมอเวรวิ่งมาดูนำไข่มุกเข้าห้อง ไอ ซี ยู จนกระทั่งเกือบสว่างไข่มุกก็สิ้นใจ พันกับอารีแทบจะเป็นบ้า นายชินก็โทรมาถามอาการไข่มุก ก็ได้ยินนายพันตอบพร้อมกับสะอื้นว่าลูกตายแล้ว ชินกับเอ๋ก็ลางานมาที่โรงพยาบาล ญาติของอารีกับนายพันก็มารอรับศพไข่มุก ทุกคนปลอบใจพันกับอารีว่าเดี๋ยวไข่มุกก็มาเกิดใหม่มาเป็นลูกใหม่อ่า ยังหนุ่มยังสาวอยู่ งานศพผ่านไปพันกับอารีก็ทำบุญให้กับแมวด้วย นายพันนะค้างคาใจว่าที่ลูกตายเนี่ย เป็นเพราะแมวตามมาเอาชีวิต หรือว่าไข่มุกสร้างบุญมาเพียงแค่นั้น แต่ว่าพันกับอารีก็ตั้งใจว่าต่อไปนี้จะไม่เอาแมวมาเลี้ยงอีกอย่างเด็ดขาดเลยครับ
ทีนี้มาคุยถึงเรื่องยาเสพติดบางท่านผู้ฟัง นั่นนวลเนี่ยแกเป็นผู้หญิงวัยคนแกทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวถึงแม้ว่าสามีจะยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายทีนี้ว่าสามีน้านวลแกเป็นคนไม่ค่อยพูดจาไม่ค่อยกล้าแสดงออก ชอบเก็บตัวอยู่เงียบๆน้านวลแกมีลูกทั้งหมดสี่คน ฐานะแกค่อนข้างจะยากจนก็มีอาชีพทำสวนมะพร้าวแล้วก็กล้วย รายได้ก็ไม่ค่อยจะพอเลี้ยงครอบครัวเพราะฉะนั้นน้านวลก็เลยคิดหารายได้พิเศษเพิ่มนั่นก็คือขายฝิ่นนะ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลายปีมาแล้วสมัยนั้นฝิ่นเนี่ยมัน เข้ามาฝิ่นนี่มันปู่ของอ่าพวกยาบ้านี่นะนะ เพราะจากฝิ่นนี่มันก็มาเป็นเฮโรอีนจากเฮโรอีนก็มาเป็นยาบ้านี่นะเพราะฉะนั้นฝิ่นนี่สินค้ารุ่นปู่นะ ตอนนั้นน้านวลมีลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นเรื่อยเพราะว่าพวกที่เสพมานานก็มีเริ่มเสพก็มีอ่าก็ทำให้รายได้น้านวลดีขึ้นมากฐานะก็เหลือกินเหลือใช้ทำของชั่วนี่มันรวยเร็วอะท่านผู้ฟังอ่า น้านวลก็ดีใจมาก ไม่คิดจะเลิกแล้วก็ไม่คิดว่าเป็นภัยต่อสังคมอย่างมหันต์ไม่สนใจว่าใครจะทุกข์ร้อนยังไง เสร็จแล้วกรรมมันเริ่มตามทัน สามีน้านวลเองอะเริ่มทดลองสูบฝิ่นมั่ง โดยลูกค้าน้านวลนั่นแหละเป็นฝ่ายคะยั้นคะยอให้แกลองสูบว่าอย่างนั้น ทีนี้สามีแกก็ติดฝิ่นโดยไม่ตั้งใจแล้วก็ติดมากจนต้องสูบทั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งเย็นก่อนนอนอ่าวันละสี่เวลา กำไรที่ได้ก็ถดถอยไปก็กลายเป็นทุนหายกำไรหด ก็เป็นเหตุให้เริ่มมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทกันระหว่างน้านวลกับสามีเป็นประจำในที่สุดน้านวลก็ต้องเลิกขายฝิ่น แล้วก็ต้องขายที่นาซึ่งเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายแทนเพื่อเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ถึงแม้ว่าน้านวลจะเคยทำลายสังคมโดยขายยาเสพติด แต่ว่าน้านวลแกก็มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวสูงแกพยายามอดทนเก็บหอมรอมริบจนส่งลูกทั้งสามเรียนจนสำเร็จการศึกษา มีงานทำมั่นคงก็ช่วยกันส่งเสียให้พ่อแม่ใช้จ่ายตอนนั้น สามีน้านวลก็เกิดความละอายใจมากก็ไปรักษาตัวที่สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก จนสามารถเลิกเสพฝิ่นได้อย่างเด็ดขาดก็ทำให้ชีวิตครอบครัวน้านวลดีขึ้นมาก ทีนี้ไอ้กรรมจากการขายยาเสพติดเนี่ยมันก็ตามมา ลูกชายคนเล็กน้านวล ส่งไปอยู่กับญาติผู้ใหญ่ในกรุงเทพเพื่อเรียนต่อในวิทยาลัยครูแห่งหนึ่ง ปรากฏว่ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ประกอบกับญาติของน้านวลเขาไม่มีเวลาสนใจดูแลก็เลยทำให้ไปมั่วสุมกับเด็กวัยรุ่นรุ่นเดียวกันจนติดผงขาวขนาดฉีดเข้าเส้นกว่าน้านวลจะรู้นี่สายไปเสียแล้ว ลูกชายใช้เงินเปลืองมากขึ้นมากขึ้นอ้างว่าจะต้องทำกิจกรรมไอ้โน่นไอ้นี่นอกจากนั้นก็ยังไม่ค่อยยอมกลับบ้านหรือว่าถ้ากลับก็แอบซ่อนตัวอยู่ในห้องคนเดียวนานๆจะค้างบ้านไม่เกินคืนนึง เสร็จแล้วก็รีบกลับกรุงเทพตอนนั้น จนวันหนึ่งน้านวลเนี่ยก็ได้รับโทรเลขจากญาติบอกว่าลูกชายถูกจับในข้อหามั่วสุมกับเพื่อนเสพผงขาว น้านวลตกใจเสียใจมากอันนี้เป็นกรรมจากการขายฝิ่นละมั้ง น้านวลก็รีบไปประกันตัวลูกชายออกมาจากโรงพัก แล้วก็ลา ออกจากโรงเรียนเพื่อตัดปัญหาการติดผงขาวน้านวลคิดว่าผงขาวคงจะมีขายเฉพาะในกรุงเทพเท่านั้นแหละ พอนำลูกชายมาอยู่บ้านก็ช่วยกันดูแลลูกอย่างใกล้ชิด แต่ว่าลูกชายก็แอบติดต่อกับเพื่อนๆเอาผงขาวมาส่งให้เป็นประจำไอ้ของพันนี้ไปเล่นกับมันได้เหรออ่า ไม่ยอมหยุดหรอกลูกชายน้านวลก็กลายเป็นคนขี้ลักขี้ขโมยก็ทำให้เสียชื่อเสียงน้านวลก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจจับลูกชายของตัวเองในข้อหามียาเสพติดอยู่ในครอบครอง ลูกชายน้านวลถูกจำคุกปีหนึ่งตอนนั้นตอนนั้นยังเบาอยู่อ่าพ้นโทษ แต่ว่า กินเหล้าทดแทน แต่ว่าต่อมาก็แต่งงานมีลูกในที่สุดก็ทำให้น้านวลดีใจที่ลูกชายกลับตัวได้ แต่กรรมของน้านวลไม่หมดแค่นี้เพราะต่อมาเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังอย่างหนึ่งก็ทำให้นอนไม่หลับ หมอก็เลยต้องให้ยาระงับประสาท อย่างหนึ่งเป็นเวลาเจ็ดวันแต่เมื่ออาการดีขึ้นหมอก็สั่งงดยาชนิดนั้นแต่ว่าน้านวลกลับขาดยาชนิดนั้นไม่ได้เลยเที่ยวไปตระเวนหาซื้อมากินต่อจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เลิก ถ้าวันไหนไม่ได้กินจะหงุดหงิดกระสับกระส่ายพูดจาเพ้อเจ้อ บางวันก็ร้องไห้แล้วก็เสียใจในชีวิตว่าทำไมเวรกรรมไม่หยุดไม่หย่อนเสียที ลูกสาวก็แนะนำให้น้านวลยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะปลงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามกฎแห่งกรรม ก็สอนให้น้านวลทำจิตให้สงบโดยนั่งสมาธิและบริกรรมคำว่าพุทโธแทนความคิดฟุ้งซ่านต่างๆนานาทุกวันนี้แกก็ยังพยายามอยู่เลยครับ นั่นแหละท่านผู้ฟัง มันไม่มีความสุขเหมือนเมื่อตอนที่เริ่ม แล้วคิดว่าเอ๊ะอะไรจะมารายได้ดีเท่ากับขายของชั่วนี่ไม่มีแต่วันนี้แกไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วครับนั่นคือตัวอย่างอย่างหนึ่งที่เรานำมาเล่าให้ฟัง เมื่อสิบสามปีก่อนที่บ้านแม่ระมาดเหนือ ตำบลแม่ระมาดจังหวัดตาก ทุกเช้าตอนเช้าผู้คนที่เดินไปมาตามถนนศรีบุญเรืองเนี่ยมักจะเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอายุแค่เก้าขวบ ถือขันข้าวยืนอยู่ข้างถนนหน้าบ้านของเธอเสมอเพื่อจะเตรียมใส่บาตรพระภิกษุสามเณร ชาวบ้านแม่ระมาดเหนือนี่รู้จักชื่อเธอดี เธอชื่อเด็กหญิงวิมาลัย เป็นลูกสาวของนายพันนางพินซึ่งเป็นชาวบ้านที่มีฐานะยากจนที่สุดในหมู่บ้านนั้น อาชีพของแกก็คือทำนาโดยเช่านาคนอื่นทำเพราะนาของตัวเองไม่มี ถึงแม้จะมีฐานะยากจนหาเช้ากินค่ำแต่ว่านายพันนางพินก็ชอบทำบุญใส่บาตรพระอยู่เสมอ ทุกๆเช้านับตั้งแต่นายพันนางพินแต่งงานกันแล้วก็แยกจากพ่อแม่มาปลูกบ้านอยู่เองเนี่ย นายพันนางพินไม่เคยเว้นจากการใส่บาตรพระเลยใส่ทุกวัน ถ้าหากว่าข้าวแกงหรือว่าขนม มีไม่มากพอแกก็จะไปหาผลไม้ต่างๆที่พอจะมีอยู่ ตามสวนหลังบ้านเช่นมะม่วงลำไยกล้วยส้มมาใส่เสมอ เมื่อมีคนมาพูดคุยกับแกแล้วพูดถึงฐานะความร่ำรวยยากจน นายพันก็มักจะบอกว่าจนเงินนะไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก แต่จนน้ำใจสิสำคัญ ถึงแม้จะจนเงินก็ตามก็ขอให้มีข้าวกินก็เป็นพอแล้ว ด้วยนิสัยการชอบทำบุญของนายพันนางพินเนี่ยก็ทำให้นิสัยต่างๆเหล่านี้ถ่ายทอดมาถึงลูก คือเด็กหญิงวิมาลัย ทำให้ วิมาลัยนี่ชอบทำบุญใส่บาตรพระทุกเช้า การกระทำต่างๆของพ่อแม่เนี่ยเป็นตัวอย่างให้ลูกประพฤติตามอย่างนั้นจริงๆนะท่านผู้ฟัง ภาพที่เด็กหญิงวิมาลัยยืนใส่บาตรนั้นแสนที่จะประทับใจคนที่ได้พบได้เห็น คือเมื่อเธอเห็นพระภิกษุสามเณรเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอก็จะถอดรองเท้านะ แล้วก็ย่อตัวนั่งลงสองมือก็ยกขันข้าวขึ้นจรดหน้าผากอธิษฐานในใจแล้วก็ลุกขึ้นค่อยๆตักข้าวใส่ลงในบาตรพระ เมื่อตักข้าวใส่บาตรพระพร้อมกับแกงและของหวานครบทุกรูปแล้ว ก็ย่อตัวลงนั่งทำเหมือนอย่างตอนแรกอีกแล้วก็ลุกขึ้นเดินเข้ามาในบ้าน ตักเอาเศษข้าวที่เหลือให้ไก่ให้หมากิน คนที่ได้พบเห็นเด็กหญิงวิมาลัยทำอย่างนั้นแล้วต่างก็ปลื้มปิติอิ่มเอิบใจไปตามๆกันโดยเฉพาะนายพันนางพินซึ่งเป็นพ่อและแม่ ด้วยการกระทำความดีของเด็กหญิงวิมาลัยนี้เองก็ทำให้ผลการเรียนการสอบของเธอแต่ละครั้ง เธอก็มีคะแนนนำเป็นที่หนึ่งของโรงเรียนทุกปีเลย แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ย เธอได้รับยกย่องว่าเป็นเด็กตัวอย่างของโรงเรียนที่เด็กนักเรียนทั้งหลายควรประพฤติปฏิบัติตาม เมื่อจบชั้นประถมปีที่สี่ตอนนั้นเด็กหญิงวิมาลัยก็สอบชิงทุนการศึกษา ได้เรียนต่อประถมปีที่ห้าถึงปีที่เจ็ดนะ จนขึ้นมัธยมศึกษา ปีหนึ่งปีสองปีสามแล้วก็เข้าเรียน มหาวิทยาลัยมีชื่อแห่งหนึ่งของภาคเหนือนะ ซึ่งเมื่อตอนที่เป็น นักศึกษาอยู่ นางสาววิมาลัยก็ยังนิยมการใส่บาตรทุกเช้ามีหนำซ้ำยังปฏิบัติธรรมสมาธิก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนอีกนะใครที่ได้พบเห็นนางสาววิมาลัยก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าเธอมีใบหน้าผ่องใสไม่มีท่าทางเศร้าโศกหรือว่าบึ้งตึง หรือว่าแสดงกิริยาโกรธใครเลยจะยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ จากครอบครัวที่ยากจนมาเรียนอยู่ขั้นมหาวิทยาลัยนี้ ก็เพราะผลแห่งความดีที่เธอได้กระทำมาโดยสม่ำเสมอนั่นเอง สำหรับนายพันนางพินปัจจุบันนี้ก็มีฐานะดีขึ้นไม่น้อยมีไร่นาเป็นของตัวเองเพราะว่าการเก็บเงินไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายไม่ดื่มน้ำเมาไม่เล่นการพนันไม่คบคนชั่วเป็นเพื่อนนะ สองสามีภรรยา ถึงได้มีฐานะดีเก็บหอมรอมริบแล้วก็ไม่อายใคร